วันนี้รถไถกรีดงาน บึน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  อ้าว นั่น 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 โอ้ รถไถกรีดงานแล้วเนี่ย บุญ โอ้ย พู้นน่ะ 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 โอ้ โอ้ ปรับสภาพนาแล้ว เตรียมแล้ว เตรียมนาไปไฮ่ไปนาแล้ว พู้น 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 ของแท้ ของแท้ พู้นน่ะ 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 ไปแล้ว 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 โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย บ่ธรรมดาเด้อ รถไถใหญ่นี่ แฮงดี แฮงดี เนี่ย ชีวิตชาวไร่ชาวนาเรา ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ถอยอันนี้ก็เป็นการปรับที่นา ที่นามันต่ำมันสูง ปรับรอรับการทำงานทำนา นี่เป็นการปรับรอรับการทำงาน มาแล้ว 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 บึน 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 โอ้นะ โอ้นะ โอ้ย ปรับหน้าดินครับ ปรับหน้าดิน ปรับหน้าดินไว้ทำไร่ทำนา เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว โอ้ย ปรับหน้าดินเป็นฤดูการเก็บเกี่ยว เบิ่งล้อรถ เบิ่งผานไถกัน นี่ของแท้ ของแท้ ของแท้ บึน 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 ให้ดูนะ ให้ดูการทำไร่ทำนา ปรับพื้นดินของชาวไร่ชาวนาของเรา ปรับภูมิทัศน์ นะ ปรับสภาพดินให้เสมอ ตรงไหนลุ่ม ตรงไหนดอน มาแล้ว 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 เนี่ยเป็นการปรับหน้าดินครับ ปรับหน้าดิน เฮ้ย พูน พูน เนี่ย แล้วของแท้ ของแท้ ของแท้มาแล้ว มาแล้ว ของแท้มาแล้ว มาแล้ว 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 เนี่ย เห็นนะ โอ้นะ โอ้นะ เออ เฮ้ย เออ ปรับสภาพดินครับ ปรับสภาพดิน อันนี้ดูการปรับ ดูรถไถ ดูบรรยากาศเกษตรกร ก่อนที่ฝนจะตก เขาก็มาปรับสภาพพื้นไร่พื้นนา นี่ก็เป็นสภาพทั่วไป มาแล้ว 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 รถไถนาแรง วืด นู่นน่ะ เต็มเลยครับ เต็มเลย ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป โอ้ ถอยนี่ อันนี้ก็ปรับหน้าดินครับ ปรับหน้าดิน ปรับหน้าดิน จะเรียกว่าชีวิตเกษตรกร นี่เขาทำอะไรกันวะ นู่น ปรับคันแทนา คันแทมันใหญ่ เพื่อจะได้รองรับการทำไร่ทำนาทำสวนในอนาคตภายภาคหน้า นี่ก็ตั้งผานไถไว้ ผานสี่ นี่ของแท้ นี่เป็นการปรับหน้าดิน เพื่อจะรองรับการทำไร่ทำนา นี่ชีวิตคู่กับธรรมชาติ ด้วยรถไถฟอร์ด ไอ้ฟอร์ดเกิดมาเก่งไงวะ แรง ฮะ เขาอันนี้ โน่น ปื๊ด ตัวยกล้อหน้าได้เนี่ย
ตายย้อนมาเลย วันนี้เดี๋ยวนี้จะขี่มันแหละ โอ้โห
นี่การถอย โอ้ย ฝีมือ นี่ ถอยปรับหน้าดินก่อน นี่ อ้าว เบรก เรียบร้อย พี่ ของแท้ เนี่ย เฮ้ย รถแรง รถแรง เนี่ย รถไถแรง นี่ ไป
ผมก็ไหนแล้ว
อันนี้เป็นรถไถแรง ปรับหน้าดิน ปรับสภาพดิน ปรับสภาพพื้นนาพื้นนี้ เนี่ยปรับพื้นนา
โอ้หอยมันตายนี่เอาหอยมาทิ้งนี่แหละ
หอยเชอรี่
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ติดตามตอนต่อไป
วันจะนานนี่ก็เลย